มาแล้วมาแล้ว ผัดเผ็ดสามผัดเผ็ดสามโลก
แคนนั้นเคยอยู่แคนเมื่อกี้ไอ้ผัดเผ็ดเนี่ย
ผัดหอยใช่ปะ
มันก็ไม่น่าจะโปรนะไอ้เหี้ย
มันโป้เหรอโป้หัวเหรอ
ไม่น่าทำอ่ะจริงไม่น่าทำเลยกูอุตส่าห์
โป้เหรอ
ยกย่องมาตั้งนาน
มันโป้เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
Okay, let's go.
แต่หนึ่งดอกมันรู้ดีไปอ่ะเข้าหัวทุกเม็ดอ่ะ
อืม
ทุกคนก็เห็นไม่ใช่ว่า80อ่ะ
อืม
ทำไม่ได้ยังไงอ่ะพวกเราทำไม่ได้เลยหัวลูกนัดอ่ะไม่
แล้ว
มีตัวเลยอ่ะ สูงเปล่าที่ยังจะเล่นอย่างนี้ จ๋า ไหนอ่ะ โอเค กูรับ
เฮ้ยพี่เจ็บแล้วพี่โดนผมเหล่าไปสองทีแล้ว โดนผมเหล่าไปสองที
อุ้ย เอสซีอย่างแรง
พี่เจมส์อยากได้อาร์คจุกพี่ต้องการอะไร การเลย ดูกูเลยเลยโป้งเลยโดนเต้นปืนแล้วยา ปักหัวแตก
อยู่แท่นตัวพี่แท่นตัวหนึ่งเมื่อกี้ไอ้ตายแท่น
แค่นี้มีไหมเหรอ
เออมาหลังไอเนี่ยโดนผมเหลา
ก็มันขึ้นแท่นเมื่อกี้ไง
แต่ไม่ตาย
ขึ้นจามด้วย
Okay, let's go.
โคตรกากเลยวะ
ใช่
มันอะ
โอ้ปิ๊นทำมาพูดตามนี้ปิ๊นไม่พูดอย่างนี้นะครับ เราอยู่แทนกันอย่างว่าเขาเลยเราดูถูกเขาไม่ได้หรอกเพราะมันจะเข้าสู่แทนเราเอง
นั่นน่ะวิ่งหนีผมเลยพี่ยาวยาววิ่งหนีผมเลยวะ
เปิดมา
เข้าบีแล้ว
โอ้ย
นี่แหละนี่แหละความเย็น
ยิงสองอ่ะเว้ย
กูออกได้อะไรวะ
All right, let's move out.
ออกทำไมพี่เจมส์
ออกอะไรวะ ไอ้สา
ออกทำไม
เก็บหมด อ๋อ แต่เราเก็บหมดอะ
อุ้ยเคมอเคมอเคมอ
โอ้อยากแลกปืนพี่เจมลืมเลยอ้าว เจมบอกอัพสุดให้หนูเลยเอา
ต่อหน้าต่อตากูเลยอ่ะ
บนตัวนึงมีบนตัวนึงระวัง
โอ้โหย
ข้างบนก็ตัวหนึ่งเอ้าเหลือกูคนเดียวพี่เนี่ย ไอ้สาหัส
All right, let's move out.
เจม โอ้โหอยากเล่นอาร์คจุกไง
ปอยปอยปอยไปเลยปอย
ปอนมาพี่ปอนมาพี่ปอนมาพี่ปอนมาแล้ว
Protection.
ทำน้องกูทำน้องกูทำน้องกูปอนมานี่ปอนมานี่
ไปด้วยไปด้วย
เอ๊ะ พี่ปอนเคลียร์เลย ปอนตายเหรอปอนไม่ตายเหลือสาม เมื่อกี้พี่เริ่มบอกปอนว่าอย่าแย่งกลุ่มตามกลุ่มไปกลุ่มช่วยได้
เฮ้ยหลังอ่ะ
เอาใหม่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 
โอ้โห
เอาใหม่เลย
แม่งมันจำหมดทั้งตัวมองไม่เห็นเลยอะ
เออ
ได้อาร์คพี่เจม ไว้อะ
Okay, let's go.
เน็ตปอนเต็มลูกเน็ตปอนเต็ม
ทำไมไม่พูดอ่ะทำไมไม่พูดอ่ะ
ไม่มันน้องฟังโอ้ย
Helmet protection.
ตกใจว่าพี่เจมไม่อยู่
ใครบอกกูมาโคมาคุมปืนอยู่เนี่ย
โอ้ยเคมอลจัด
Double kill.
ตัวนี้อยู่ในห้องเอหรือเปล่าไม่มี
ไม่มีกูอยู่
อยู่แท่นอยู่บีบัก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 ตัวนึงตัวสามแยกเปล่า ไม่โดดบีบักตัวนึง
Headshot.
สวยเสียงเสือกหลุดมาหากูไอ้เหี้ย
โอ้ไม่นะ เสียงดิจิตแต่
All right, let's move out.
อาร์คโอ้
จ๋า ได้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  พลิกหลบเลยเดี๋ยวกูดำในระวังตัดไว้แล้วกันแค่นั้นแหละ อยู่บนโล่งอยู่บนโล่งพี่มาแล้วอยู่บนม้าตัวนึงอยู่บนม้าตัวนึง สวยแม่งเอ้ย
Headshot.
สวยพี่ นั่นแหละ ดีมาก support พี่เจมส์เขามึงเป็นที่สุดยอดมาก พี่ปาไปแท่นพี่ปาไปแท่น
โอ้ยเข้าหัวกูเลย
สู้ๆปอนสู้ๆ
สองแล้ว
สู้สู้สวย ปอนเข้าไปช่วยเขาปอนเข้าไปช่วยเขา โดดสามแยกฟรีโดดสามแยก เอาไม่ใช่นี่หว่าปอยนี่หว่า โอเคปอนดูประตู กลางประตู
Bomb has been planted.
ขวาให้พี่ลูกประตูกลางประตูกลาง เออ <laughs> ปอยตามเลย เอ้ยเอาดิ
Okay, let's go.
พี่เจมส์ตามเอฟมาดิ support เอฟที
เอฟมาไม่เอฟรอกูด้วย
กลับไว้ว่ากลับไว้กลับไว้ด้วย
Double kill.
โอ้ยบันไลเอ้ย ตอนมีบนมีตัวหนึ่งตรงท่านน่ะดูดีๆระวังตายอย่าโดดท่านเลยอย่าโดดท่านเลย ไปมีบนอ่ะเดี๋ยว อย่าโดด กินน้ำแข็งอยู่
Red team win.
ว้าว
เฮ้ยปวดหัวเว้ย
พี่เจมส์พอพ้นหลอดนี้ไปก็เวล3ใช่ป่ะ พอเวล3เซ็กเวล3หลอดเวล4พอเวล4ได้4หลอดบอกว่าแม่ง
ปวดหัววะเนี่ย
เป็นไรปวดหัว
นอนดึก
ตลอด
นี
เด็กอนามัยต่ลอด
อะไร
กูก็ว่าเอ๊ะทำไมเสียงท็อปเงียบเงียบจังเลย
ทำไม
ท็อปคุณหลุดดีว่า ไว้
หมอยเลยปะหมอยเลยปะ
นั่นเดี๋ยวพัดลมมาอีก
หมอยเลยปะ หมอยเลยปะ
ไม่หมอยหรอก ตาลา
ที่เฮียเดี๋ยวลงใครมาลำคาญอ่ะ
กูรำคาญที่สุดจริง
ให้ผมไปไหนเหรอบอลตามมาพี่
เจมส์โหเอาทนายมาอยากได้อาร์ค
เดี๋ยวพี่พาเล่นอะไรหนุก
ถ้าปลาลงหน้าห้องเขียวปลา ทุบตูดตัวเองเลยเอฟดูให้หน่อยว่าระเบิดลงตรงนั้นไหม
ๆไม่ลงลงหลังคาเนี่ย
อ่ะลงไหม
ไปบีเอ็มเลย
พี่มันก็บุกไปดิ
ได้ว่าสไนมา
Headshot.
อุ้ย อยู่ถามอ่ะ
ไปทางยาวไปทางยาวกลับไปทางยาวแล้วโยกไปยาวแล้วไปทางยาว กลับแล้ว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 
เฮ้ยผมเอาสไนมาเกมขอ ไม่ เฮ้ยเอาสไนมานะเว้ย อยากได้อาร์คพี่เจมส์เว้ยเว้ยเว้ย
Okay, let's go.
ตอนนี้เพื่อนไหนดิ
พี่เจมส์เอา ร์คเออ
เอ้า แล้วใครยิงของกูล่ะ
Headshot.
บันไล
โอ้โห ขอ
ยิงของกูเฉยเลย
โอ้ยปืนอะไรวะเนี่ย ตายคนเดียวเหรอ
บันไลยิงกูเฉยเลยแม่เยอะ
แค่
ฮะ ไหน1 2 3 4ชื่อเหรอหรืออะไร
อุ้ย
ตัวอะไร
ยามาเพียบเลยยามาเพียบเลยยามาเพียบเลย
อ๋อทิว1 2 3 4
ยามาเพียบเลย
ยาวมาก็มาดิเดี๋ยวกูช่วยเอง
เอฟมาที่ครับ
โจ้เลยนะสาม
ยาวเทียบใช่ปะ
โอ้โหตัว
Triple kill.
กูเป็นไก่ให้มึงนะ
โอ้หาย
Chain killer.
ฮะกูเป็นไก่ให้มึง
ตายหนึ่ง เฮียตายหนึ่ง
มันคงเป็นเหมือนกูแล้ววิ่งหนีจนมุมอ่ะ
ตายหนึ่ง 5-0
เข้าใจความรู้สึกมันเลยอ่ะ
พวกเราเคยกันหมดแล้วไงประเด็น รักต้องต้อนนั่นอก
โอ้โหเอฟอ่ะ
อุ้ยตกใจหมด
เฮีย
เอาแล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ย
ไม่มีอ่ะ
พี่โดอยู่ไหน
อ๋อก็
อ้วนด้วยพี่
กูว่าแล้วต้องอยู่ในนั้น
เสียดายเหรอ
เอฟมันยิงผมก็เดินดูแล้วเอฟไม่มีนี่หว่า น่ะแคนเมื่อกี้เนี่ยมันก็แบบทำเหมือนเราอะ
<laughs>
อุ้ยโดน
กูตายอีกแล้วคนแรกด้วย
มอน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 
เฮ้ยเฮ้ย บินแรกมึงเหรอพี่
เอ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  เอพอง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 พองพอง
โดละเอ มอ ฟอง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 
เอานี่เอานี่
เฮ้ยมันแข็งแกร่งขึ้นมันแข็งแกร่งขึ้น
เนี่ยอยากได้อัพจุกชิป
โอ้ยปล่อยกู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 
ไอ้อ้วนโดนผมยิง ฮะ
อ้าวถึงวินาทีบีบดันกดดันแล้วที่ปล่อยเอ้ย
อู้ มันเจ็บ เจ็บโอ้โหอะไรเยอะดิวะ โอ้โห
แท่นตัวหนึ่งไปเล็งแท่นเลย
มีบอลมันกระโดด
ได้กูว่าแท่นมาแท่นจริงด้วย
บีบีนอกบีบักเอ้ยกดเป็นบัก อยากเล่นใหม่กันพี่ติ๊กแน่นอน
อะไร
ของมึงจริงๆด้วยบ้าง <laughs> ร้องตะโกนของมันจริงด้วย
อะไรนะ
เสียงมันลั่น
เสียงอะไร
เสียงมึงกับเสียงไมค์มึงลั่น
เสียงอะไร อุ้ย เข้าหัว
นั่น จะปาระเบิดใส่ซะหน่อยตายเลยกู
เฮ้ยห้องเขียวห
เอฟ เอฟ้
องเขียวห้องเขียว
เอฟ
ฮะ
เจ็บหนักมากมาก
เอฟปืนนี้ไม่มีพิษคู่เหรอ
ว่า ไหน
หัวใจอ่ะ
น้องหัวใจก็ไปคิดคู่มันคิดคู่ทำไมอ่ะ
มันไม่เห็นใช้พิษคู่เลย
ไอ้คิกมันมา
กูใช้ไปหมดแล้ว
เนี่ยอาร์คจุก กูรู้ตอนนั้นกูชอบมันกูซื้อมา 30 วันนี้100 วันไปเลย
กูใช้จะหมดแล้ว ปอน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  นอน โดละเอ เอเฮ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  เอ
ผมไม่เอาอมยิ้มอมยิ้มมันปาดช้าไงมันก็แปะอีก
เสียงเดินบีบอสเอ้ยลงมาหลังได้ไงวะ
อยู่หลังก็มันอยู่ในห้องเขียว โดละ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 
เอาใหม่เอาใหม่ เนี่ยพี่น้องตัวจริงดูกูพี่เกมเนี่ย
หลงมึง
เออเรื่องกูเจมเราด้วยกูเกลียดมัน โอ้ย
ขอให้ทั้งสองตายไว
เจ็บแต่กู เอฟ support อยู่แล้วเกมบอกไอ้ซีไฟมันมาข้างหน้าเห็นกูเลย มันแข็งแกร่งขึ้นว่ะ
โอ๊ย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 ตายแล้ว เอา พี่เต๋อ ต้องเจอไอ้ผีเมื่อคืนนี้เด็กผมพี่เข้าเลยระเบิดแก๊ส
โคตรหายเมื่อวาน
อยู่แท่นเราไปดูแท่นอะ
คุณนั่งหัวเราะกันลั่นเลยเนี่ย
ดู
Bomb has been planted.
มันวางบีวางเอวะ
มีบ้าไม่มี
บีบเข้าไป เดือนตาเราบีบมือตอนเก็บเสียงนี่มันขึ้นบั๊กอยู่แล้วแหละไม่ต้องห่วง
ว่าในห้องมัน มาแล้วนะมาแล้ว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 ยำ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  โอ้ นั่งดูมันอีก
รู้งี้อะไร ปัดเคดีฝ่า
KR หรือเคโม
ว่าซีดี
เออดูกับพี่ปิ๊กวิ่งเออถือปืนวิ่งอ่ะเป็นไง
ไม่ทันแล้ว
ก็ดูพี่ดิ
ใช่ ไม่ทันแล้ว
ดู
บีบเข้าไปอย่าว่ากันมาเอาใหม่
ปวดหัวไอ้เหี้ย
อย่าซีเรียสอย่าซีเรียส
FC เวฟิ
Okay, let's go.
เรามาเป็นแค่เกมเลยอย่าเราซีเรียส ไป
ระวังระวังพี่ระวังตรงนั้นอ่ะอีอ้วนอ่ะตัวอ้วนอ่ะ
ฟิกออกมาเลยฟิกยาวไม่ได้ฟิกตัวอ้วน ระเบิดหลอกไปก่อนเลย โคตรอึดอะปืนแม่ง
Headshot.
ปิ๊ก
อือหือ
พี่เจมส์เหลือ 20 พอได้ช่วยพี่เจมส์ที support พี่เจมส์หน่อย
ไปเลยในห้อง เขียวในห้องเขียว ในห้องเขียวตัวหนึ่ง
มาสองคน
ห้องเขียวตัวหนึ่งเจ็บแล้ว อ้าววิ่งหนีอีก
เอ้าปอนไปไหนอะปอนลุยเลยห้องเขียว ปอนหนีไปก็เข้าบีปอนเข้าบีดีกว่า อ๋ออ้อมหลัง อ้าวยังไงยังไงอ้าว เสียงบี บน
Bomb has been planted.
มาแล้ว หลัง เสียงยังมาแล้วน่ากลัว วางเอใช่ปะ
ขวามือขวามือ
ตรวจแท่นไป
แทนอยู่แล้ว
เนี่ย
เฮ้ยไอ้นั่นน่ะเจ็บหนักเลยนะเลือดเหลือเท่าไหร่
เอาไม่พี่เจไปยาวเอปะ ไป โอ เค
All right, let's move out.
ทุกคนอยู่ทุกคนไปไหนก็ไปนะครับไม่ว่า
ครับ
มันปลดโปร
พี่ชายคือ อุ้ยมาละ เจมสองตัวในห้องเขียวเอ้ยในฐานในห้องในบ้านมันสองตัวเอาละเราไปเจมมาเลยปะหนึ่งสอง
เจ็บ เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บ ในห้องเขียวพี่เจมส์ขวามือ
โอ้ย
เอ้า
โอ้ย
คิดว่าพี่เห็น จบแล้ว
เคมองใครวะ
เกมโฮมันนั่นแหละ เกมมอเรา
บอกได้ยัง
เลยอ้วนดูด้วย
ฟิกกูขอร้องฟิกกูขอร้อง ฟิกกูขอร้องกูกราบตีนมึงเลย
เออ
อย่าพลาด
อ้วน
กูสร้างกูกับพี่เจมสร้างให้แล้วมึงอย่าทำลายมันนะ
Bomb has been planted.
รอออกหน้าประตูรอออกหน้าประตูไปเลย จ้า
โอ้ย
ไม่เอาคิดกูอีกเลย
มันยิงไม่ออกอ่ะ
Oh my god
ถือมีดวิ่งดิ
ขอโทษ
ฟิก
ไหนวะ
ค่อยๆค่อยๆในห้องเอในห้องเอปุ๊บประตูเลย
ปาดเลยปาด
แพ้ก็แพ้ไป
Red team win.
อยากเอาอีกจานเลย